สวัสดีครับนายไรยเดอร์ไปทุกที่ที่มีทางนะครับวันนี้ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่อำเภอบางพีจังหวัดสมุทรปราการนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าออนิวยามาฮ่าเอ็นแม็ก 155cc นะครับซึ่งวันนี้นะครับเราเดินทางมาที่สมุทรปราการเราจะไปตามหาร้านแต่งในตำนานนะครับซึ่งเราจะเอาเจ้าออนิวยามาฮ่าเอ็นแม็ก155คันนี้มาเปลี่ยนโฉมเป็นออนิวยามาฮ่าเอ็นแม็กทัวริงนะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปที่ร้านพี่อุดมการสร้างกันเลยนะครับ สำหรับโปรเจกต์ในครั้งนี้นะครับต้องรถจักรยานยนต์ออโตเมติกของยามาฮ่าเท่านั้นนะครับถึงจะเหมาะสมกับสายทัวริ่งอย่างเรานะครับเป็นรถที่ขับง่ายสปอร์ตได้ทัวริ่งได้นะครับและข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราขี่ทางไกลเนี่ยค่อนข้างที่จะสบายเลยครับสำหรับรถออโตเมติกของยามาฮ่าครับพี่ดมสวัสดีครับ,รบสวัสดีครับวันนี้มาทำอะไรเนี่ยก็คือคอนเซ็ปต์ผมเนี่ยอยากจะให้มันเปลี่ยนล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังให้มันเล็กลงกว่าเดิมได้ไหมพี่ตัว ถ้าเกิดให้หน้ามันแคบลงอ่ะมันพอหวอยู่แล้วก็ติดสปอร์ตไลท์แล้วก็ติดแหลกลังสีประมาณไหนสีเอาโทนข,า,ขาวๆก็ได้ครับคอนเซปต์ Concept n m a น t ม็กโทลเนี่ยพี่โดมจะทำประมาณสักกี่วันครับบอกเวลาส10วันโอเคก็พี่โดมบอกว่าประมาณ10วันนะครับเดี๋ยวอีก10วันกลับมาดูรูปทรงของ all new y ม m a h าเอ็นแม็ r โทลคันนี้ว่าจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหน10วันเจอกันครับ วันที่รอคอยครับต้องถามพี่ดมก่อนว่าออนิวยะมาให้แม็กคันนี้พี่ดมทำอะไรไปบ้างโปรเจ็์ของร้านก็ประมาณ5-6รายการแล้วก็มีพรกหน้าเป็นระบบพุชสป,ปริงซับบข้อะไรเป็นของ y s ก็คือเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคอนเซ็ปต์ที่ที่ผมบอกที่อุดมไปในอ่าวันที่เราเอารถมาส่งนะก็คือว่าอยากจะทําเจ้าออลนิวยามาฮ่าเอ็นแม็155นะครับทรงเดิมเนี่ยเปลี่ยนโฉมใหม่ทั้งหมดเลยให้เป็นสไตล์โทว์ลิงนะครับซึ่งวันนี้ก็พี่ดมก็จัดให้มาแล้วนะครับตามสภาพนี้เลยถามจริงพี่ดมทายากไหมครับว่ารถมันเป็นมันจะเป็นแนวสปอร์ตมากนะพอมาเจอโจทย์ของนายบอกเลยว่านอยไม่หลับไป3วันพี่เจอะพี่เจอครับันนี้ก็มีการไฟหน้าไฟหน้าชิลชิลอ่าแล้วก็บังโคน มาคนหน้าแล้วก็มีชุดดุมล้อหน้าหลังชุดดุมล้อหน้าหลังแล้วก็กาดโชค๊คกาดโช๊คก็จะมีจานดิดตัวนี้กว่าจะสําเร็จได้ก็ประมาณ5้าวันเพราะมันต้องลงตัวมันต้องแบบใส่ถ้าใช้งานได้จริงก็เปลี <Rose> ่ยนให้มันยกสงูงให้มันดูเหมาะสมนายบอกว่าลุยผมไม่รู้ว่าจะไปลงน้ำสักครึ่งล้อหรืออะไรป,ประมาณนี้ถ้าเกิดท่อมันเสียม,มากก็จะน้ำมันจะเข้า <Okay. S 2> อันนี้ก็จะมีกาดหม้อน้ำนเป็นตัวมีกาดหม้อน้ําแล้วก็ในเรื่องแหลกหลังนี่ผมก็บอกพี่ดมไปแล้วนะครับว่าผมเน้นท่องเที่ยวเานาะคืออยากได้แหลกหลังมาไว้ใส่ของใส่เต็นท์ใส่อะไรอย่างเงี้ยเบาะนี่ก็พวกใหม่ผมใหม่ใช่ไหมครับเบาะนี่ทาใหม่ครับ นี่เป็นของหน่อยวัดดั๊นทำเพื่อเราใหม่โดยเฉพาะงานนี้เลยมันก็จะมีการแทนการแทนทุกอย่างจะต้องใช้งานแล้วก็แข็งแรงตัวนี้พิเศษก็จะมีไฟระกบไลท์เป็นของโลโก้ปรับแสงได้น่าจช้สามระดับอันนี้คือระดับที่1ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการไม่ให้มันสีเหลืองล้วก็ดึงสลักอ๋อดึงในส่วนบางคนเนี่ยพี่ดมก็เอาอันใหม่ย, <คน S 2> ยัดเข้าไปอออเอาบางโค,คนเดิมออกไปเพราะว่ามันจะต้องลุยละก็ประมาณนี้ครับสำหรับพอนิวยามาฮ่าเอ็นแม็กซ์ร้อยห้าสิบห้าทัวริงนะครับซึ่งเป็นโปรเจกต์ สร้างดูนะครับหร<ม>ือว่าเสร็จเรียบร้อยวันนี้เราก็จะเอารถกลับบ้านกันแล้วถ้าใครอยากสนใจอยากจะทํารถประมาณนี้นะครับรูปทรงประมาณนี้ก็ติดต่อพีุ่ดมได้ไดมีเบอร์แมบพีุ่ดม089ผม084 0396 <0 8. S> โอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราคงมีโอกาสได้เอาเจ้าอ l นิวย Yamaha m ม x คันนี้ไปลองขับขีมม่บนท้องถนนแล้วก็ไปลองใช้งานจริงดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่โดมมากสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวลากไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์ Subscribe C First แล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยในช่องของ Yamaha Society Thailand นะครับ